สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจมีเมนูมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ขนมกะลอจี๊ ใจคิดว่าบางคนอาจจะรู้จักแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะใจก็เลยทำคลิปวิดีโอ วิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ในส่วนตัวขนมของกะลอจี๊นะก็มีส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียว150กรัมแป้งมัน1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเล็กน้อย น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ งาป่น3ช้อนโต๊ะ ถั่วลิสงคั่ว3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันสำหรับทอด แล้วก็น้ำต้มเดือดไว้เวลานวดแป้งนะเวลานวดแป้งเราใช้น้ำร้อนนะคะ วิธีทำนะคะใจก็ใส่แป้ง2ตัวผสมรวมกันนะคะ จากนั้นก็เติมไปด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะใส่ใน ประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ตัวขนมปังเรามีรสเค็มเล็กน้อยนะคะ ประมาณสัก2ครั้งนะคะ ประมาณนี้ใจก็จะใส่ไปก่อนนะคะ น้ำร้อนจัดนะคะ จากนั้นก็คนค่อยๆคน เราใช้มือไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังร้อน เราก็ต้องใช้ ช้อนหรือว่าพายคนก่อนนะ เมื่อเราคนแป้งได้ประมาณนี้นะคะแป้งเราเย็นแล้วอ่ะเราก็สามารถใช้มือนวดได้นะ จะออกมานวดข้างนอกนะ เพราะว่าภาชนะเล็ก ถ้านวดในกระมังก็จะยากหน่อยอ่ะแต่ใจ ว่านวดด้านนอกมันจะง่ายกว่า กลิ้งได้ทั่วไง เมื่อเรานวดแป้งไม่ติดมือแล้วนะก็พอนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปต้มตัวขนมกัน หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วเนาะใจก็จะใช้แป้งนวลทามือ เรา รอบหนึ่ง แล้วก็แบ่งแป้งเราเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณ ไม่ใหญ่มากเพื่อที่เวลาเราทอดเราจะได้ทอดง่ายๆเนี่ยค่ะก็จับประมาณนี้แล้วก็ไปต้ม ใจได้ต้มน้ำแล้วนะคะ แต่ยังไม่เดือดต้องรอให้น้ำเดือดก่อนก็เป็นแผ่นประมาณนี้ค่ะ เราจะวางไว้ก่อนแล้วก็เอาไปต้มเนาะ ก็ทำประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มอีกทีหนึ่ง เมื่อน้ำเราเดือดนะเราก็ใส่ขนมตัวขนมเราลงไปต้ม ค่อยๆทยอยใส่นะอย่าใส่ทีเดียวให้มันลอยขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยตักออก เมื่อขนมเราลอยนะเราก็ตักตัวขนมออกแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นแช่ไว้ ไม่ให้ติดกันเนาะ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ลงไปต้ม เมื่อเราต้มตัวขนมเสร็จแล้วเราก็ใส่ตะแกรงผึ่งให้แห้ง แล้วเราก็ถึงจะนำไปทอดเนาะใจก็ตั้งหม้อไว้แล้ว ตั้งหม้อเพื่อที่จะทอด ถ้ามีเพื่อนๆมีกระทะก็ใช้กระทะนะใจไม่มีกระทะตูดลึกนะใจก็เลยใช้หม้อเอา ไปทอด มันจะฟูขึ้นมานะน้ำมัน ค่อยๆใส่ กำลังจะกรอบ เดี๋ยวเราให้สีเหลืองอีกนิดนึง เห็นไหมตัวขนมเราก็กำลังจะเหลืองแล้ว เมื่อขนมเราสีเหลืองประมาณนี้นะใจก็จะพอแล้วก็ตักพักไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยมาตัด ผสมกับงากับถั่วเราอีกทีนึง ตัวขนมเราทอดอยู่นะเราก็มาคลุกเคล้าส่วนผสมตัวนี้ ตัวขนมเรา ใส่น้ำตาลทรายลงไป ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็สามารถเติมได้นะ ก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วใจก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะ ให้มีรสเค็มนะ หรือเพื่อนๆจะใส่งาดำก็ได้นะใส่งาดำ ผสมลงไปด้วยก็ได้เหมือนกัน เมื่อเราทอดตัวขนมเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาตัด นะฟังเสียงความกรอบ อันนี้ยังร้อนอยู่นะ ใจก็จะแบ่งครึ่งก่อนแล้วก็ตัด นี่เราก็มา คลุกเคล้ากับตัว งากับถั่วเรา ลองชิม จะหอมของงาแล้วก็แป้งแล้วก็ ถั่วลิสงคั่วเราอะ กรอบมากเลย จับใส่จานนะ ขนมกะลอจี๊ใจก็เสร็จแล้ว ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ